บริการครับผม เป็นเจ้าของ เป็นเจลด้วยเป็นน้ำหอมด้วย แล้วเองด้วยบางทีก็มีเจลส่งมาให้เจด้วย จะเป็นเนื้อ อยู่ แพร่กษาครับผมแต่ออฟฟิศอยู่แก้วครับ โอ้สบายแล้วอาร์ตมาไม่ต้องเอาเครื่องมาแล้ว ไอ้พวกบิ๊ก VIP มาไม่ต้องยกเครื่องมาแล้ว มันมิกสีไม่ต้องยกเครื่องมาแล้ว
อ๋อแต่ก่อน TNT มาด้วย TNT ขายเครื่องทุกผมครับแล้วก็
มันดีกว่า
เวลาเขามาเขาก็ยกเครื่อง
เพราะเป็นของถาวรเลยอะ
มันเป็นที่แบบเขาใช้ มันส่งจากที่ฝั่งเราใช้เอง
เขาดูจากเนื้อครีมเนื้อ
พัฒนาไปเรื่อยนะพี่ครับ
เออ